หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวน Living Festival จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ช่วงเด็กพาเที่ยว
วันนี้นะคะ พี่แพรวและนีโอจะพาทุกคนไปเล่นสนุกสุดมันผ่านกล้อง วี อาร์ กันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
ZERO LATENCY ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ เราจะได้ใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ได้ถือปืนยิงกันด้วยนีโอพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับไปกันเถอะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยไป
ก่อนที่เราจะไปอยู่ในโลกของ วี อาร์ มาเริ่มกันที่ Bounce สนามทรัมโพลีนสุดมัน ทุกคนที่มาที่นี่จะได้กระโดดได้เต็มที่ปล่อยพลังแบบไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ มีทั้งโซนกระโดดอิสระที่ใหญ่มาก Big Bag ให้เหินตัวลงบนถุงลมยักษ์ โซน Slam Dunk ที่กระโดดขึ้น dunk บาสเหมือนนักกีฬาสนุกสุดๆค่ะ สนุกกับ Bounce เสร็จแล้ว ได้เวลาไปอีกโลกกับ ZERO LATENCY ค่ะ เตรียมตัวไปผจญภัยในโลกเสมือนจริงกันเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ อยากรู้จังเลยว่าที่นี่เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปเล่นต้องทำอะไรยังไงก่อนบ้างไหมคะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าจะต้องเลือกเกมตรงนี้ค่ะนะเราจะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลย
โอ
นะคะ
้
มีเป็นแพ็กเกจสั้นก็คือเล่นประมาณ สิบห้า นาที
อ่า
อ่าแล้วก็แพ็กเกจยาวจะเป็นเล่นเนื้อเรื่อง สามสิบ นาทีนะคะนะเราจะต้องสู้กันเองนะคะ
อ่า
จะแบ่งเป็นสองทีม
โอ้ โอเคงั้นเราเลือกเกมนี้เลยเนาะ โอเคค่ะงั้นเอาเกมนี้ดีกว่า
ได้เลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ผู้เล่นนะคะจะต้องทำการลงทะเบียนนะคะ
อ่า
อ่าอันนี้จะเป็นการสร้างโปรไฟล์ให้กับผู้เล่นในเกมค่ะ
โอเคมา โอ้นี่เราเข้ามาอยู่ในสนามรบแล้ว
นี่คือแว่นที่เราสวมใส่นะคะ เป็นแว่น วี อาร์ อ่าเมื่อสวมใส่ไปแล้วเนี่ย ปรับแว่นให้เข้ากับใบหน้าของตัวเองก่อน มันจะมีภาพคมชัดที่สุดนะคะ ตรงนี้สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ ในเกม ตรงนี้นะคะ ใต้ตาซ้ายของเราจะมีเป็นวอลลุ่มนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะงั้นเราต้องแบ่งทีมก่อนใช่ไหมคะอันดับแรก
ถูกต้องค่ะ
โอเคยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยาว อ่า
อ่า
พี่โอสู้กับคุณแม่พี่แบบมาค่ะเรามาทีมเดียวกันนะคะพี่โออยู่ฝั่งนู้น
โอเค
ความพิเศษของ ZERO LATENCY คือเราสามารถเดินในสนาม วี อาร์ ไม่ต้องนั่งอยู่กับที่เหมือน วี อาร์ ทั่วไปค่ะ วันนี้พี่เพรากับนีโอจะลองเล่นกันคนละทีม มาดูกันว่าใครจะเอาตัวรอดได้ดีกว่ากัน
พี่แพรวอ้าวโอเค
เข้ามาแล้วค่ะ
หันไปทางไหน
หันไปทางไหนวะ
อ่าเห็นลูกกลมๆเหนือศีรษะไหมคะ อันนั้นคือภารกิจหลักของเราจะต้องเดินไปกับมันนะคะ ยิงค้างแล้วก็เดินกับมันไปเลย คุณแม่คุณแม่เดินหาค่ะ เดินหาทีมตรงข้ามค่ะ
อ๋อไป
อันนี้คือฐานของเราค่ะ อันนี้คือฐานของเรา จะเจอกันไหม
นี่
เอาแล้ว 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 อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
เมื่อกี้เราเห็นแล้วนี่
เอา โอเคค่ะ คุณปาริดา เมื่อตายแล้วกลับเดินกลับฐานค่ะ เมื่อตายแล้วเดินกลับฐานค่ะ ตามหาทีมถัดไปค่ะ ทีมต่อ
ปารีไปไหนแล้ว
อ่าตามหาทีมคู่ต่อสู้ของเรา
เอานีโอไปด้วย
เขากำลังทำภารกิจอย่างเมามัน เออนีโอนีโอเดินกลับฐานลูก
เฮ้ยชนใครค่ะพวกเดียวกันพวกเดียวกันขอโทษขอโทษ sorry
ZERO LATENCY มีหลายเกมให้เลือกค่ะ ทั้งยิงซอมบี้ ผจญภัยอวกาศ ตามหาสิ่งของในเกม สนุกได้ทั้งเด็กและครอบครัวเลย
ใครอ่ะเขากำลังตายอยู่ตรงนี้
เจ็บไหมเมื่อกี้ใคร
คนนี้ใครเนี่ย บอยตาย
โอ้ยนีโอใครฆ่านีโอ
เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ ได้ยิงปืนแล้วก็ได้แบบยิง object ที่มัน
ภารกิจหลักใช่ไหม โอเค เก่งมาก
นี่ถือว่าเราก็เป็นแบบหนึ่งเกมสั้นๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีให้เลือกอีกหลายเกมเลย
ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด เกมค่ะ ใช่ จะมีเกมสั้นเกมยาว
ใครที่แบบว่าอยากที่จะมาแบบเล่นยาวๆ ก็สามารถเลือกเกมแบบ สามสิบ นาทีได้
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเลือกเป็นเกมสั้นเนาะ
ขอบคุณพี่วอลมากๆเลยค่ะที่พาพวกเรามาเล่นเกมสนุกขนาดนี้นะคะ
ยินดีมากเลยขอบคุณมากเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจราคาที่นี่มีสาขาเดียวเลยไหมคะ
ถูกต้องค่ะ มีสาขาเดียวในประเทศไทยเลยค่ะ
ก็คือมาได้ที่ เอ็ม ควอเทีย นี่เลย
ใช่ค่ะ ชั้นสี่ในอยู่ใน Bounce นะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะพี่วาว
อ่าสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ zero latency dot co dot th นะคะ หรือจะสอบถามผ่าน ไลน์ at เอ่อ official account ก็ได้นะคะ
ใครอยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาที่นี่ให้ได้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วนะนีโอ เรามาลาเพื่อนๆดีกว่า
สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ช่วยติดตามด้วยนะคะ หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.